สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องน้านาย Family นะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดี เมเม เอฟ ซี ทุกท่านครับ อ่ะสวัสดีตอนเช้าครับผมครับวันนี้เดี๋ยวน้านายจะพา มาชม บรรยากาศนะครับกลางท้องไร่ท้องนาอีกแล้วนะครับ มาชมความคืบหน้านะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับในนาข้าวของเราอยู่ฝั่งทางปูนนะครับนี่วันนี้เปิดหัวเปิดคลิปแต่ไกลเลยนะครับผม นะฮะครับผ่านมาทางนี้ ฝั่งนี้เขา นี่ครับก็ขอ ก็ขอนี่ออกรวงแล้วครับผม นี่ได้เกี่ยวก่อนงานช้างแน่นอนครับสำหรับกขอนะครับ ออกรวงแล้วนะฮะ มาแล้ว สวยสวยมากเลยครับสวยสวย นี่นะฮะแถบนี้เขาเล่นก่อนเลยก็ขอก่อน เพราะว่าถ้า อ่าถ้าลงสิบห้าอ่าถ้าลงร้อยห้าเอาขอสิบอ่าร้อยห้าเนี่ยนะครับ กลัวน้ำมันท่วมไม่ได้เกี่ยวกันนะฮะก็เลยถ้าริมทางอย่างเงี้ยถ้าริมทางแบบนี้อย่างเงี้ยฮะผมก็ ก็ก็จะลงสิบห้านะครับก็ขอนะครับผมจะได้เกี่ยวก่อนงานช้างพอดีนะครับหนีน้ำได้ทันพอดีนะครับเดี๋ยว ก่อนงานช้างแน่นอนครับ ก่อนเดือนพฤศจิกานะครับ ก่อนงานช้างต้นเดือนพฤศจิกาเนี่ยก็น่าจะได้เกี่ยวแล้วนะครับฝั่งทางนี้ส่วน ฝั่งทางของเรานะครับของนานายอยู่ตรงกลางเขาเนี่ย ก็ถ้าใส่ร้อยห้ามันสุกแล้วมันไม่มีทางเข้า ไม่มีทาง อ่าทางทางทางเข้าไปเกี่ยวนะครับ กว่าร้อยห้าเขาจะสุก ของเราก็ผุหมดนะครับก็เลยไม่ได้ลงร้อยอ่าไม่ได้ลงสิบห้านะครับลงร้อยห้าแทนนะครับผมเดี๋ยวไปดู นะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับนาของเรา โอเคครับตอนนี้ก็ถึง บริเวณที่เราจอดรถไว้แล้วนะครับอ่าจอดแล้วก็ลุยเลยสิครับอันนี้รถของ ของพี่พี่แสบนะ ไปพ่นยาให้พ่อ ไม่ใช่ยาไม่ไม่ใช่ยาพ่นปุ๋ยปุ๋ยน้ำครับ ปีนี้หลายๆคนเขาเล่นปุ๋ยน้ำกัน นะครับ เล่นปุ๋ยน้ำกันเพราะรับรวงรับรวงอันนี้ก็หน้าร้อยห้าครับผมอ๋อ นี่ครับ ออกรวงแล้วครับผมนี่ร้อยห้า ร้อยห้านะครับจะสุกก่อนนะครับ เราไม่ใช่ร้อยห้าสิบห้าจะสุกก่อนนะครับสิบห้าสุกก่อน นี่สิบห้าครับผมสิบห้าออกรวงแล้ว สิบห้าออกรวงแล้ว นี่สูงมากเลยเท่าเอวเลย เดี๋ยวเจอลมไปก็ ลาบไปหน้ากลอง ไป นี่สูงท่วมหัวเลยโอ้โห ดีเกินดีเกิน อ่าปีนี้เขาลงสิบห้ากันเยอะครับผมหนีน้ำหนีน้ำ หนีน้ำแต่ดูน้ำมูลน้ำชีแล้ว น่าจะไม่ท่วมนะปีนี้บ้านเรา เดี๋ยวคลิปต่อไป น่าจะพาไปดูสถานการณ์น้ำหน่อยว่าเป็นยังไงน้ำมูลน้ำชีเนาะนะครับว่า สูงขึ้นหรือว่าลดลง นะครับ สิบห้าเล่นเยอะเลย เขาอยู่ข้างนอกเด้เขาได้เปรียบ เราอยู่ข้างในเราเสียเปรียบ เข้าไม่ได้เวลา ข้าวสุกแล้วนะครับรถเกี่ยวเข้าไม่ได้อีก นี่เราเดินไปกลับประมาณกิโลหนึ่งฮะ <laughs> หรือไปกิโลหนึ่งหรือเปล่านู่นเถียงนาอยู่นู่น นี่ฮะ นี่ลอกหน้าดินออกก็จะเป็นแบบนี้สภาพก็จะเป็นแบบนี้ ก็จะปรับสภาพดินได้นะฮะก็ใช้เวลา พอสมควร ปีหน้าน่าจะได้อยู่นะครับพวกยงพวกหญ้ามันขึ้นแล้วก็ไถกลบ ก็น่าจะปรับสภาพหน้าดินได้นะครับ แต่ถ้าลอกปุ๊บเราไปหว่านปั๊บอย่างเงี้ยมันก็ไม่ดีครับ ดูต้นข้าวซะ มัน หลงหลงเหลงๆเนาะ อืมวันนี้เขาพ่นยากันเอาพ่นยาอีกแล้วพ่นปุ๋ย ปุ๋ยน้ำปุ๋ยน้ำปุ๋ยรับรวง ปุ๋ยรับรวงโอ้ยาเจ้าชูเยอะครับผม นี่ต้องรอยเขาเกี่ยว เกี่ยวยาให้วัวควายนะครับ เกี่ยวแต่ข้างเดียวนะไม่เกี่ยวสองข้างนี่จะได้เดินสะดวกนะ พับพับนี่ ข้าวคุณปู่ ข้าวพอวันนี้ก็จะ พ่อก็จะนั่นแหละพอจะพ่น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 ปุ๋ยแหละ วันนี้จะพ่นปุ๋ย วันนี้คุณพ่อจะพ่นปุ๋ย ข้าวข้างบนทุกปีไม่ค่อยดีหรอกตรงนี้มันเป็น เป็นดอนว่าจะขุดสระเนี่ย นี่ว่าจะขุดสระปลูกอ้อยเนี่ย ปลูกอ้อยขายให้ควานช้างดีกว่าเนี่ย เออดีกว่ามันไม่ได้ผลผลิต ไป เป็นไงล่ะสระน้ำครับผมยังอยู่เหมือนเดิมครับ ข้าวไม่มีเลย นี่เป็นสระไปโดยปริยายเลี้ยงปลาได้เลยครับสำหรับ นาเจ้านี้นะครับผม นาเจ้านี้เป็นสระเลย ลงสิบห้าครับเขาลงได้สิบห้านู่นครับ รถมันเข้าทางนู้นได้สิบห้า ลงเป็นแถบนี้เลย แถบนี้ได้เลย ถ้ามี เจ้านี้ทำสิบห้าสิบห้าด้วยมันก็ติดกับนา นานายพอดีมันก็จะสะดวก อ่า แล้วแล้วเราก็เดินทางมาถึง หน้าของเฮาแล้ว โอ้ โอ้ คักอยู่คักอยู่ <coughs> คืออยู่พี่น้อง ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ ก่อนทำ ก่อนทำกับหลังทำ ก่อนที่เราจะหว่าน กับที่เราหว่านเสร็จแล้ว รู้สึกว่าไม่ค่อย ปลื้มเท่าไหร่ครับ พอมาเจอ วันนี้ ปลื้มแล้วครับผม เฮ้ย ผมคิดว่าแต่บ่ขึ้นตัว ขึ้นอยู่ครับพี่น้อง แต่เราก็ต้องมา มาซ่อมเอาด้วยครับผม โอ้ พักอยู่เถียงนาเป็นยังไงนี่ เถียงนาของเรา โอ้ ลกแล้วลกแล้ว เถียงนาของเรา โอ้ ไม่มีใครมาถอนเอาหญ้าไปให้วัวควายบ่ มีผักบุ้งด้วย มีเปล เออ เปล นี่ เอาของ โอเค นะ นานๆได้มาที อืม ก็งามอยู่พี่น้องเดินลำบากครับ เดิน เดินคันนามันมีแต่ มันมีแต่หญ้านะ หญ้ามันมีหญ้าแล้วมันมีมดคันไฟอยู่ข้างบน เวลาเราเดินไปมันตกใส่บูท ตกใส่ข้างหน้า ข้าง ข้างในแล้วมัน มันจะ เกายากครับผม ไป ไปดู ข้างล่างครับ ข้างบนก็โอเคครับผม มีน้ำอยู่ครับ มีน้ำ มีน้ำ ปีที่แล้วเราได้หนึ่งอุ้ม ปีที่แล้วเราได้หนึ่งอุ้มครับ สวยครับ สวย สวยครับ สวย สวยครับ โอ้ พ่นแล้ว ทางนู้นพ่น พ่นปุ๋ยแล้ว เสียง พอเดินได้อยู่ ชมผลงานครับ ชมผลงาน โอ้ น้ำก็อุดมสมบูรณ์ครับ อ้าวโห อ้าวโห ก็จะเกี่ยวในช่วงประมาณงานช้างพอดีนะฮะ งานช้างนี่จะเก็บเกี่ยวพอดีนะครับ งานช้างได้เกี่ยวพอดีเลยแหละ นะ ดูผลงาน ดูผลงาน โอ้โห ข้างหน้านี่น้อง น้องเจ้านายครับ น้องเจ้านายนี่หวานให้นะ ตรงกะไอ้ตรง ริมคะนาเนี่ย น้องเจ้านายจัดการเองเลย นี่ถี่มากเลย ถี่จริงๆ สวยสวยงามงามพี่น้อง แปลงที่สามครับก็สวยครับผม มี อะไรนะข้าวอะไรนะที่มันเป็น บ้านเราเรียกว่าข้าวนกครับผม ข้าวนกไอ้แปลงที่สามนี่มีหน่อย มีอยู่กลุ่มกลุ่มหนึ่งครับกลุ่มเนี้ยตรงกลางเนี่ย ข้าวสาอะไรนะลืมแล้วลืมแล้วลืมแล้ว อ่ะ นะครับแปลงที่สามก็สวยนะครับปีนี้ ข้าวเราน่าจะไม่ล้มเราเราเราตัดใบ ตัดใบ ตัดใบได้พอดีเลยปีนี้น่าจะไม่ล้มนะครับดูแล้วน่าจะไม่ล้ม ตัดใบได้พอดีแหละ ไป ก็ได้เห็นก็ชื่นใจแล้วครับผม ก็ดู แข็งแรง ดู ดูแล้วเขา เขียวแบบนี้ก็ โอเคครับผม สวยแล้วมีกำลังใจขึ้นครับมีกำลังใจขึ้นตอนแรกๆหมดกำลังใจครับหมดหวังเลย ตอนที่ หว่านแล้วก็ มาดูการปั่นมาดูการไถของรถโอ้ยเหนื่อยครับเหนื่อย ชมคลิปแรกๆครับตอนที่ อ่า มาหว่าน นะครับมา มาซ่อมเนาะนะครับชมครับผมนะติดตามช่องหรือยังครับถ้ายังไม่ได้ติดตามก็ติดตามด้วยนะครับผมนะครับแล้วเบิ่งช่วงแรกๆว่าเป็นยังไงมันมันเป็นยังไงมันคือบ่คือนะครับพอได้เห็นช่วงนี้แล้วก็โอ้ชื่นใจครับผม เนี่ยชีวิตชาวนาครับผม เห็นผลผลิตมัน มันสวย แล้วก็มีความสุขด้วยมีกำลังใจด้วยครับผม นี่งามงามพี่น้อง ได้เห็น แบบนี้แล้วก็ เมื่อบานแล้วเนาะอยู่เห็ดหยังแบบนี้สวยครับสวย อันนี้ก็รอเกี่ยวอย่างเดียวเลยครับรอเกี่ยวปุ๋ยหวานแล้วหนึ่งถุง เป็นรับรวงครับผม ปุ๋ยสามไร่นี่แหละถุงหนึ่งนะครับสูตรรับรวง รับรวงไว้แล้วครับเรียบร้อย ปีนี้คือมันมีผลได้มาใส่เบ็ดนะ ไม่มีร่องรอยการใส่เบ็ดเลย ไป วันนี้ก็สิเมื่อเลยพี่น้องเอ้ย ได้เห็นแล้ว งามแล้วงามแล้ว บ่ผิดหวังบ่ผิดหวังครับปีนี้น่าจะได้ หนึ่งอุ้มพอดีเหมือนกับปีที่แล้ว ขอให้เป็นอย่างนั้นนะครับ ถ้าได้หนึ่งอุ้มนะครับก็ถือว่าสถิติ ยังคงที่ครับถ้าได้เกินอุ้มโอ้โหสถิตินี่มา แบบกว่าปีที่แล้วเลยนะครับผมอ่ะไปกลับบ้านกันครับผม let's go ไปกลับแล้วดู พ่นปุ๋ยแล้วครับผมของคุณพ่อนะครับพ่นแล้ว พ่นปุ๋ยน้ำนะใส่ปุ๋ยน้ำครับปีนี้ ลงปุ๋ยน้ำกันลงปุ๋ยน้ำ เกือบท่วมหัวเลยครับผม ข้าวเกือบท่วมหัวเลย ริบๆเลย พ่นแล้วพ่นแล้ว อ่า ข้างบนนี่บคือเลย ข้างบนแล้วบคือเลย โอเคครับแล้วน้านายก็ขออนุญาตนะครับลงลิฟต์นะครับ ลงคลิปลงลิฟต์ ครับลงคลิป ตรงนี้เลยนะครับผมก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจนะครับให้กับ ช่องน้านายด้วยนะครับผมนะครับน้านาย Family ครับผม นะครับ เติมปุ๋ย ครับพบกัน คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับจุงกะจุงกะเด้อแซมสาย